ว่าด้วยปฏิปทาของมุนี คำว่านี้ในคำว่ามุนีรู้โทษนี้แล้ว ในคราวเป็นคฤหัสถ์ก่อนบวชในธรรมวินัยนี้ อธิบายว่า ยศและเกียรติในเบื้องต้น คือในคราวเป็นสมณะ ความเสื่อมยศความเสื่อมเกียรติของเธอผู้บอกลาพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์สิกขา กลับมาเป็นคฤหัสถ์ในเวลาต่อมา คือรู้วิบัติแห่งสมบัตินี้ คำว่ารู้แล้วได้แก่ รู้แล้วเทียบเคียงแล้วพิจารณาแล้วทำให้กระจ่างแล้ว ทำให้แจ่มแจ้งแล้ว คำว่ามุนีอธิบายว่า ญาณท่านเรียกว่าโมนะ คือความรู้ทั่ว กิริยาที่รู้ชัด ผู้ก้าวล่วงกิเลสเครื่องข้องและตัณหาดุจตาข่ายได้แล้ว ชื่อว่ามุนี คำว่าในธรรมวินัยนี้ได้แก่ทิฏฐินี้ ในความถูกใจนี้ ความพอใจนี้ ความยึดถือนี้ ธรรมะนี้ วินัยนี้ ธรรมวินัยนี้ ปาปพจน์นี้ พรหมจรรย์นี้ สัตถุศาสตร์นี้ อัตภาพนี้ มนุษยโลกนี้ รวมความว่า มุนีรู้โทษนี้แล้ว ในคราวเป็นคฤหัสถ์ก่อนบวช ในธรรมวินัยนี้ คำว่าพึงทำการเที่ยวไปผู้เดียวให้มั่นคง อธิบายว่า พึงทำการเที่ยวไปผู้เดียว ให้มั่นคงด้วยเหตุสองอย่างคือ หนึ่ง ด้วยการบวช สอง ด้วยการละความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ มุนีพึงทำการเที่ยวไปผู้เดียวให้มั่นคงด้วยการบวช เป็นอย่างไร คือมุนีตัดความกังวลเรื่องการครองเรือน ตัดความกังวลเรื่องบุตรภรรยา ตัดความกังวลเรื่องญาติ ตัดความกังวลเรื่องมิตรและอมาตย์ ตัดความกังวลเรื่องการสะสมทั้งหมด โกนผมและหนวดแล้ว นุ่งห่มผ้ากาสาวะ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต เข้าถึงความไม่กังวลแล้ว พึงเที่ยวไปผู้เดียว คืออยู่ เคลื่อนไหว เป็นไปเลี้ยงชีวิต ดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไปผู้เดียว มุนีชื่อว่าพึงทำการเที่ยวไปผู้เดียว ให้มั่นคงด้วยการบวชเป็นอย่างนี้ มุนีพึงทำการเที่ยวไปผู้เดียวให้มั่นคงด้วยการละความคลุกคลีด้วยหมู่คณะเป็นอย่างไร คือมุนีนั้น เมื่อเป็นนักบวชแล้วอย่างนี้ผู้เดียว พึงใช้สอยเสนาสนะที่เป็นป่าละเมาะ และป่าทึบอันสงัด มีเสียงน้อยมีเสียงอึกทึกน้อย ปราศจากการสัญจรไปมาของผู้คน ควรเป็นสถานที่ทำการลับของมนุษย์ สมควรเป็นที่หลีกเร้น เธอเดินรูปเดียวยืนรูปเดียวนั่งรูปเดียว นอนรูปเดียวเข้าหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาตรูปเดียว กลับมารูปเดียว นั่งในที่ลับรูปเดียว อธิษฐานจงกรมรูปเดียว พึงเที่ยวไปผู้เดียว คืออยู่เคลื่อนไหวเป็นไป เลี้ยงชีวิต ดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไปผู้เดียว มุนีชื่อว่าพึงทำการเที่ยวไปผู้เดียวให้มั่นคงด้วยการละความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ เป็นอย่างนี้ คำว่าพึงทำการเที่ยวไปผู้เดียวให้มั่นคง ได้แก่พึงทำการเที่ยวไปผู้เดียวให้มั่นคง คือพึงทำให้ยั่งยืน มีการสมาทานมั่นคง มีการสมาทานไม่คลอนแคลนในกุศลธรรมทั้งหลาย รวมความว่า พึงทำการเที่ยวไปผู้เดียวให้มั่นคง คำว่าไม่พึงเข้าไปเสพเมถุนธรรมอธิบายว่า ธรรมเนียมของสัตบุรุษ คือธรรมเนียมของชาวบ้าน ชื่อว่าเมถุนธรรม เพราะเหตุนั้นจึงตรัสเรียกว่าเมถุนธรรม มุนีไม่พึงเสพ คือไม่พึงเสพเป็นนิจ ไม่พึงซ่องเสพ ไม่พึงซ่องเสพเพราะไม่พึงประพฤติ ไม่พึงประพฤติโดยเอื้อเฟื้อ ไม่พึงสมาทานประพฤติซึ่งเมถุนธรรม รวมความว่าไม่พึงเข้าไปเสพเมถุนธรรม ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า มุนีรู้โทษนี้แล้วในคราวเป็นคฤหัสถ์ก่อนบวชในธรรมวินัยนี้ พึงทำการเที่ยวไปผู้เดียวให้มั่นคง ไม่พึงเข้าไปเสพเมถุนธรรม ห้าสิบเจ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า บุคคลพึงศึกษาวิเวกนั่นแหละ เพราะการประพฤติวิเวกนี้ เป็นกิจสูงสุดของพระอริยะทั้งหลาย ไม่พึงสำคัญตนว่าเราเป็นผู้ประเสริฐสุดด้วยการประพฤติวิเวกนั้น ผู้นั้นแลชื่อว่าอยู่ใกล้นิพพาน คำว่าวิเวกในคำว่าพึงศึกษาวิเวกนั่นแหละ ได้แก่วิเวกสามอย่าง คือหนึ่งกายวิเวก สองจิตตวิเวก สามอุปธิวิเวก กายวิเวกเป็นอย่างไร นี้ชื่อว่าอุปธิวิเวก กายวิเวกย่อมมีแก่บุคคลผู้มีกายหลีกออกแล้ว ยินดียิ่งในเนกขัมมะ จิตวิเวกย่อมมีแก่บุคคลผู้มีจิตบริสุทธิ์ ถึงความเป็นผู้ผ่องแผ้วยิ่ง และอุปธิวิเวกย่อมมีแก่บุคคลผู้ปราศจากอุปธิ บรรลุนิพพานอันปราศจากปัจจัยปรุงแต่ง คำว่าศึกษาได้แก่สิกขาสาม คือหนึ่ง อธิศีลสิกขา สอง อธิจิตตสิกขา สาม อธิปัญญาสิกขา นี้ชื่อว่าอธิปัญญาสิกขา คำว่าพึงศึกษาวิเวกนั่นแหละได้แก่ พึงศึกษาคือ พึงประพฤติเอื้อเฟื้อ ประพฤติเอื้อเฟื้อโดยชอบ สมาทานประพฤติวิเวกนั่นแหละ รวมความว่าพึงศึกษาวิเวกนั่นแหละ คำว่าเพราะการประพฤติวิเวกนี้ เป็นกิจสูงสุดของพระอริยะทั้งหลาย อธิบายว่า พระพุทธเจ้า พระพุทธสาวก และพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ตรัสเรียกว่าพระอริยะ การประพฤติวิเวกเป็นกิจยอดเยี่ยม ประเสริฐวิเศษนำหน้าสูงสุด ประเสริฐสุดของพระอริยะทั้งหลาย รวมความว่าเพราะการประพฤติวิเวกนี้เป็นกิจสูงสุดของพระอริยะทั้งหลาย คำว่าไม่พึงสำคัญตนว่าเราเป็นผู้ประเสริฐสุดด้วยการประพฤติวิเวกนั้น อธิบายว่า ไม่พึงทำการยกตน ไม่พึงทำการอวดตน ไม่พึงทำการถือตัว ไม่พึงทำความแข็งกร้าว ไม่พึงทำความกระด้าง ด้วยการประพฤติวิเวกนั้น คือไม่พึงให้เกิดความถือตัว ไม่พึงทำความผูกพัน ด้วยการประพฤติวิเวกนั้น ได้แก่ ไม่ควรเป็นคนแข็งกระด้าง เป็นคนเย่อหยิ่ง เป็นคนหัวสูง ด้วยการประพฤติวิเวกนั้น รวมความว่าไม่พึงสำคัญตนว่า เราเป็นผู้ประเสริฐสุดด้วยการประพฤติวิเวกนั้น คำว่าผู้นั้นแล ชื่อว่าผู้ใกล้นิพพาน อธิบายว่าผู้นั้นอยู่ใกล้ คืออยู่ใกล้ชิด อยู่ใกล้เคียง อยู่ไม่ไกล เข้าไปใกล้นิพพาน รวมความว่าผู้นั้นแล ชื่อว่าอยู่ใกล้นิพพาน ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า บุคคลพึงศึกษาวิเวกนั่นแหละ เพราะการประพฤติวิเวกนี้เป็นกิจสูงสุดของพระอริยะทั้งหลาย ไม่พึงสำคัญตนว่าเราเป็นผู้ประเสริฐสุดด้วยการประพฤติวิเวกนั้น ผู้นั้นแลชื่อว่าอยู่ใกล้นิพพาน ห้าสิบแปด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า หมู่สัตว์ผู้ติดใจในกามทั้งหลายย่อมยินดีมุนีผู้ว่าง ประพฤติอยู่ไม่มุ่งหวังกามทั้งหลายผู้ข้ามโอคะได้แล้ว คำว่าผู้ว่างในคำว่ามุนีผู้ว่าง ประพฤติอยู่อธิบายว่าผู้ว่างคือสงัด เงียบได้แก่ผู้ว่างคือสงัดเงียบจากกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ราคะโทสะโมหะโกธะ อุปนาหะมัคคะปลาสะ อิสสามัจฉริยะมายาสาเถยะ ธัมภะสารัมภะ มานะอิติมานะ มัทธะปมาทะ กิเลสทุกชนิด ทุจริตทุกทาง ความกระวนกระวายทุกอย่างความเร่าร้อนทุกสถานความเดือดร้อนทุกประการ ผู้ว่างคือผู้สงัดเงียบจากอกุศลาภิสังขารทุกประเภท คำว่ามุนีอธิบายว่า ญาณท่านเรียกว่าโมนะ คือความรู้ทั่ว กิริยาที่รู้ชัด ผู้ก้าวล่วงกิเลสเครื่องข้องและตัณหาดุจตาข่ายได้แล้ว ชื่อว่ามุนี คำว่าประพฤติอยู่ได้แก่ ประพฤติอยู่คืออยู่เคลื่อนไหวเป็นไป เลี้ยงชีวิต ดำเนินไปยังชีวิตให้ดำเนินไป รวมความว่ามุนีผู้ว่าง ประพฤติอยู่ คำว่าไม่มุ่งหวังกามทั้งหลายอธิบายว่า คำว่ากามได้แก่ กามสองอย่างแบ่งตามหมวดคือ หนึ่ง วัตถุกาม สอง กิเลสกาม เหล่านี้เรียกว่าวัตถุกาม เหล่านี้เรียกว่ากิเลสกาม มุนีกำหนดรู้วัตถุกาม ละคือละเว้นบรรเทาทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งกิเลสกาม ไม่มุ่งหวังในกามทั้งหลาย คือเป็นผู้ละกามแล้ว คายกามแล้วปล่อยกามแล้วละกามแล้วสลัดทิ้งกามแล้ว ได้แก่เป็นผู้คลายความกำหนัดแล้ว สละราคะแล้ว คายราคะแล้ว ปล่อยราคะแล้วละราคะแล้วสลัดทิ้งราคะแล้ว เป็นผู้หมดความอยากแล้ว ดับแล้วเย็นแล้ว มีตนอันประเสริฐเสวยสุขอยู่ รวมความว่า ไม่มุ่งหวังกามทั้งหลาย คำว่าหมู่สัตว์ในคำว่าหมู่สัตว์ผู้ติดใจในกามทั้งหลายย่อมยินดีผู้ข้ามโอคะได้แล้วเป็นชื่อเรียกสัตว์ หมู่สัตว์ผู้กำหนัดยินดีติดใจ คือสยบหมกมุ่นเกาะติดเกี่ยวพัน พัวพันในกามทั้งหลาย สัตว์เหล่านั้นย่อมต้องการยินดีปรารถนามุ่งหมายมุ่งหวัง มุนีผู้ข้าม คือผู้ข้ามขึ้น ข้ามพ้น ก้าวล่วงก้าวพ้นล่วงพ้นซึ่งกาโมคะภโวคะ ทิฏฐโทคะ อวิชโชคะ ทางแห่งสงสารทั้งปวงได้แล้ว ถึงฝั่งบรรลุฝั่งถึงที่สุด บรรลุที่สุด ถึงส่วนสุดบรรลุส่วนสุด ถึงท้ายสุดบรรลุท้ายสุด ถึงที่ปกป้องบรรลุที่ปกป้อง ถึงที่ป้องกันบรรลุที่ป้องกัน ถึงที่หลีกเร้น บรรลุที่หลีกเร้น ถึงที่พึ่ง บรรลุที่พึ่ง ถึงที่ไม่มีภัยบรรลุที่ไม่มีภัย ถึงที่ไม่จุติ บรรลุที่ไม่จุติ ถึงอมตะธรรม บรรลุอมตะธรรม ถึงนิพพาน บรรลุนิพพานเปรียบเหมือนพวกลูกหนี้ ย่อมปรารถนายินดีความเป็นผู้หมดจดนี้ ฉันใด พวกที่ป่วยไข้ย่อมปรารถนายินดีความเป็นผู้หายโรค ฉันใด พวกที่ติดอยู่ในเรือนจำ ย่อมปรารถนายินดีความพ้นจากเรือนจำฉันใด พวกทาสย่อมปรารถนายินดีความเป็นไทย ฉันใดพวกคนเดินทางกันดาร ย่อมปรารถนายินดีภาคพื้นเกษมฉันใด หมู่สัตว์ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้กำหนัดยินดีติดใจ คือสยบหมกมุ่นเกาะติดเกี่ยวพัน พัวพันในกามทั้งหลาย หมู่สัตว์เหล่านั้นย่อมต้องการ ยินดีปรารถนามุ่งหมายมุ่งหวัง มุนีผู้ข้าม คือผู้ข้ามขึ้น ข้ามพ้นกาโมคะภโวคะถึงนิพพาน บรรลุนิพพาน รวมความว่า หมู่สัตว์ผู้ติดใจในกามทั้งหลาย ย่อมยินดีผู้ข้ามโอคะได้แล้วด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า หมู่สัตว์ผู้ติดใจในกามทั้งหลาย ย่อมยินดีมุนีผู้ว่าง ผู้ประพฤติอยู่ ไม่มุ่งหวังกามทั้งหลายผู้ข้ามโอคะได้แล้ว ติดสามเมตยสุตตนิเทศที่เจ็ดจบ